จะมีนครวัดคนไทยแม่งอยู่ตั้งมารู้กี่ร้อยกี่พันปีแล้วเย็ดแม่อยู่ตั้งแต่สมัยธราวดีแล้วแม่งก็โดนในฝรั่งเศสต้มไอ้เหี้ยไปเอาแผนที่ของธราวดีไปลบชื่อธราวดีออกแล้วไปใส่คำว่า Khmer Empire ไอ้เขมรก็ดีใจบอกโอ้โหนี่บ้านเมืองเราใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเฮียก็บอกเออบ้านเมืองมึงใหญ่ขนาดนี้แหละบอกแล้วตอนนี้เหลือเท่าหีหมดเอาทำไมอ่ะมึงโดนพวกเสียมเตะลงทะเลหมดแล้วเหลืออยู่เท่านี้แหละแล้วพี่น้องเราเป็นยังไงอ่ะพี่น้องมึงก็เรียบร้อยหมดแล้วตายหากลางทะเลเกลี้ยงเลยแล้วใครพาพวกเรามาที่นี่ก็พวกกูก็พามาส่วนหนึ่งแต่ก่อนหน้ากูนี่ไอ้โจตากวนพามึงมาก่อนเลยแล้วพวกบรรพบุรุษผมมากันยังไงเนี่ยก็ขายตัวกันมาไงแล้วเขาไปตามหาเจอโอ้โหเย็ดแม่เธอมึงถามเยอะอย่างนี้เดี๋ยวคนอื่นเขาก็รู้หมดว่ากูแต่งเรื่อง <laughs> มึงไปถามบรรพบุรุษมึงมึงไปถามโคตรพ่อโคตรแม่มึงแต่ก่อนมันไม่ชอบชื่อกัมพูชาไอ้เขมรเนี่ยเดิมทีมันอยู่ในป่าชวามันเป็นชนเผ่ากัมพูชามันมาอยู่กับขอมมันไม่ชอบชื่อนี้มันบอกชื่อไม่เพราะเลยกัมพูชาไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอาวันดีคืนดีก็ไปด่าตาซอปะแอมบอกอุ้ยคนเขมรไม่เอาหรอกตาซอปะแอมไอ้เฮียนี่มันสกปรกมันฆ่าคนกูไม่เอาพวกเราไม่เคยฆ่าคนแล้วทำอะไรอ่ะพวกเราแค่เนรคุณคนก็พอแล้วและตอนหลังคนเขมรพอบ้านหนังไทยนะครับพอไปดูหนังไทยเรื่องอะไรฮะบุพเพสันนิวาสมาแม่งยกย่องเชิดชูไอ้ตาซอปะแอมเป็นกษัตริย์เขมรแล้วถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอนุสาวรีย์บอกอ๋ออยู่หลังโรงเรียนแล้วไปไว้ทำครัวอะไรหลังโรงเรียนช่างแม่งเธอจะไปถามมันเยอะปล่อยมันอยู่ตรงนั้นนะอ้างนู่นอ้างนี่เสร็จมันจะเอาความเป็นขอมเนี่ยมาใส่ตัวมันแล้วก็จะไปอ้างกับยูเนสโกว่ากูเนี่ยคือเชื้อสายขอมเขาก็ไล่ดูว่าประวัติมึงมากันยังไงตั้งแต่พระเจ้าสุริยะวรมันที่1พระเจ้าชัยวรมันที่2ที่3ที่4ทุกอย่างมีวรมันมีสุริยะสุริยะนี่ชื่ออินเดียเลยวรมันนี่ก็อินเดียมันอยู่แผ่นดินนี้แล้วกลายเป็นขอมเดิมทีก็เป็นอินเดียหมดแล้วมีที่ไหนแล้วตาซอพระแอมมันสุริยะปะซอพระแอมมีไหมหรือพระเจ้าระแวกวรมันมีไหมพระเจ้าสุริยะวรแวกมีไหมแม่งก็ไม่มีไอ้เหี้ยทีนี้เขาก็พิสูจน์ไม่ได้ไงว่าตกลงไอ้ตาซอพระแอมนี่แม่งตกลงมึงเป็นขอมมึงเป็นเขมรและไอ้นักวิชาการส้นตีนหัวควยแล้วก็ไปยืนยันบอกอุ้ยเขมรเขาอยู่นานๆเขมรเขามีมาก่อนขอมมาก่อนเหี้ยอะไรแต่ก่อนมันอยู่ชวามันอยู่คนละพื้นที่ไงมันไม่ได้เกี่ยวกันไงพอมึงเกิดมาเสร็จปุ๊บมึงมาอยู่กับขอมมึงจะกลายเป็นขอมไม่ได้เพราะมึงเป็นคนกัมพูชาในอดีตที่อยู่ชวามึงตั้งชื่อเผ่าพันธุ์มึงตามชื่อดอกไม้ดอกบุหงากัมพูชาจนกระทั่งมึงมาจับหลักได้ตอนที่มึงมาสถาปนากษัตริย์กันเองแล้วมึงรบกันเองแล้วกษัตริย์มึงก็หนีมาอยู่กับกูเนี่ยแหละแล้วกูก็เลยตั้งสถาปนากษัตริย์มาให้มึงใหม่